ศูนย์ละ
สวัสดีค่ะคุยหุ้นลงทุนง่ายๆ
สวัสดีครับ
by พี่กานต์นะคะ วันนี้มา on tour นะคะ มหาชัยค่อยนะคะ เป็นฟาร์มปลาคราฟอันดับหนึ่งนะคะ ของมหาชัยนะคะ จากที่เรารู้จักกันมา 10 กว่าปีนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นบ่อผ้าใบอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ตอนนั้นก็เป็นบ้านเก่าๆบ้านไม้นะคะ แต่ว่าพี่ก็เห็นการเติบโตของน้องเขาเพราะว่าหนึ่งคือหลักการก็คือน้องเขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์ นะคะ ของเนี่ย คุณภาพดีราคาไม่แพงนะคะ ตรงไปตรงมาปลาที่มีตำหนิเขาก็จะบอกมีตำหนิอะไร ตรงไหนที่ไม่ดีเขาก็จะบอกค่ะก็เลยค้าขายกันด้วยความซื่อสัตย์นะคะแล้วเขาก็เจริญเติบโตก้าวหน้านะคะ
ครับ ใช่ ครับ
จากธุรกิจปลาคราฟอย่างเดียวก็ตอนนี้ก็จะมีธุรกิจนะคะ เรื่องของอาหารปลานะคะทำเองนะคะพี่กานต์ก็ซื้อของเขาไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ
พวกอาหารปลา นี่ ใช่ครับเป็นอาหารไทยที่ต้องบอกว่าตอนนี้พัฒนาไปถึงขีดสุดแล้วนะครับ
ค่ะ
คือเราได้ทำธุรกิจอาหารปลาเนี่ยมาได้ให้7 ปีแล้ว เป้าหมายเราคือพัฒนาอย่างเดียวครับพัฒนาตัวอาหารฉะนั้นเรื่องโปรโมชั่นเราจะน้อย แต่เพราะว่าถ้าเกิดให้เราทำโปรเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องไปลดต้นทุนอาหารเพื่อจะมาทำโปรแต่ผมมาโฟกัสที่ตัวอาหารมากกว่าอยากให้ปลาได้กินอาหารที่ดี
อืม
ก็เลยโฟกัสตัวอาหารณวันนี้ล่าสุดนะครับตัวสีทองเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ครับ เราทำงานกับบริษัทไทยยูเนียนนะครับ
ค่ะ
ใครเล่นหุ้นเนี่ย
ค่ะ
จะรู้ว่าไทยยูเนียนเนี่ยโอ้โหธรรมดานะ
ที ยูนะคะเป็นบริษัทเก่าพี่กานต์เองเคยเป็น
คุณ เหรอ
QC มาก่อน
สุดยอดต้องบอกว่า
เคยเป็น QC มาก่อน
มาตรฐานไหม
ค่ะจบมาก็ทำอยู่ที่ไทยยูเนียนนะคะ
บริษัทนี้คือถ้าทำอาหารเนี่ยสมมติผมมีไซส์ M ไซส์ L อ่ะ
ค่ะ
M ต้อง10 ตัน L 10 ตันนะครับรอบนี้ผมลงทุน7
ค่ะ
หลักเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
กับอาหารสูตรนี้เพื่อพัฒนาต่อยอดไปให้สู่ระดับสากลคือเมื่อก่อนคนมองว่าอาหารไทยเนี่ยธรรมดาแต่ผมอยากทำให้คนมองว่าอาหารไทยเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ค่ะ อาหารของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะพี่กานต์เนี่ยซื้อปลาเนี่ยหรือเลือกจับจากกิจกรรมของเขานะคะเป็นปลาที่ไม่มีใครเอานะคะหลังกิจกรรมนะคะหรือว่าบางทีเนี่ยได้เลือกคนสุดท้ายนะคะก็ปลาปรากฏว่าเลี้ยงแล้วสวย
ใช่เหลือเลือกด้วย ที่สำคัญคือบ่อพี่กานต์เนี่ยผมตกใจที่ว่าบ่อเล็กมาก
บ่อมันเล็กมาก2 เมตรคูณ 2เมตร
ปกติอะการ เลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยต้องบ่อแบบมีพื้นที่เขาว่ายหน่อย
ค่ะ
ปลาถึงจะโตสวยแต่ไม่รู้ ผมว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยมันอยู่ที่การใส่ใจ
ใช่
คือใครอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับปรึกษาผมก็ได้ปรึกษาพี่กานต์ก็ได้เพราะว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่บ่อเล็กแต่ปลาเลี้ยงได้ใหญ่มาก
ค่ะ ใช่ปลา 70 เซนเป็นปลาที่เหลือเลือกไม่มีใครเอานะคะ
แปลกมาก บ่อ2 เมตรคูณ2 เมตรเองนะครับ
รวมกรองนะคะรวมระบบกรอง
โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆ
ที่ลงทุนไป 30,000 บาทตอนนั้นต่อเข็มด้วยนะคะต่อเข็มด้วย
เลี้ยงได้สวยมากด้วย
ต่อเข็มด้วย30,000 บาทเนี่ยต่อเข็มด้วย
ต้องบอกว่าเลี้ยงได้สวยมากจริงๆนะครับ
ใช่แล้วก็ใส่ใจแล้วก็เลือกอาหารปลาบางทีบางอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแพงปลาก็ไม่จำเป็นต้องแพง
ใช่
เอาที่มันพอประมาณตามงบเรานะคะแล้วก็มาสวยที่เราดีกว่าแต่เราต้องดูปลาให้เป็น
ใช่ ถูก ใช่
ว่าตัวเนี้ยอนาคตจะสวย
อย่างปลาเนี่ยสำหรับปลาเนี่ยผมทำมหาชัยโค้ยมาเนี่ย20 กว่าปีแล้วนะครับ
ค่ะ
รู้จักพี่การมาส่วนตัวก็เป็น10 ปีนะครับ
ใช่10 กว่าปีเป็นลูกค้า
คนในบ้านนี่คือประกันหรือจะเรื่องการเงินอะไรมีอะไรผมก็ติดต่อพี่การอย่างเดียวเพราะอะไรเพราะพี่การเขาก็เลี้ยงปลาฉะนั้นคนเลี้ยงปลาด้วยกันนะเหมือนกับมันช่วยเหลือซึ่งกันมันซึ่งกันภาษาเดียวกันอ่ะคือนอกจากว่าไอ้เรื่องที่เราไม่รู้
ค่ะ ใช่ คุยกันคุยกันภาษาเดียวกัน เออเราชอบเหมือนกัน
เราก็ให้พี่การช่วยแต่เรื่องปลาที่พี่การไม่รู้ผมก็พร้อมช่วยอย่างเงี้ยเราเหมือนกับอยู่กันเหมือนครอบครัวนะ
ค่ะ ค่ะ ก็มาถามน้องเขาวิธีรักษาวิธีอะไรอย่างเงี้ยเออบางฟาร์มเนี่ยคือขายแล้วก็คือไม่สนใจลูกค้าหลังจากนั้นคือถ้าป่วยเราก็ไม่จะถามใครปล่อยปลามันก็ตายถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีที่ได้รู้จักกันครับผมเองก็หลังๆนี่เริ่มจะมาคุยเรื่องการลงทุนแล้ว
อ่า ค่ะค่ะ
คืออยากเล่นหุ้นกับพี่การแล้วได้ไหมพี่การ
ค่ะ ได้ค่ะได้
แหม
เพราะว่าพี่ก็เรียนทางด้านนี้มาแล้วก็มีใบอนุญาตขายนะคะเพราะฉะนั้นการแนะนำเนี่ยก็จะแนะนำอย่างถูกต้องนะคะ
ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเริ่มอยากเปิดพอร์ตอยากเล่นไม่เป็นแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ยพอเราไม่เป็นเราเป็นเรื่องปลาเราอยากเล่นหุ้นก็ต้องปรึกษาพี่การ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็แลกเปลี่ยนกันแล้ว
ใช่
ตอนนี้นะคะอ่ะ บางคนน่ะอาจจะเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่แต่ช่วงเนี้ยอากาศมันสวิงนะคะคนยังป่วยนะคะก็แนะนำของพี่การจะแนะนำใช้ตัวนี้นะคะ
เป็นอัพเฮิร์บ
ตัวเฮิร์บนะคะจะมีสมุนไพรนะคะก็จะทำให้
คือไม่ได้อยู่ดีใส่สมุนไพรมั่วๆนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นงานวิจัยของกรมประมงนะ
ค่ะตัวนี้ดีค่ะ
กรมประมงวิจัยมาแล้วว่าฟ้าทลายโจรขมิ้นชัน แล้วก็พวกอะไรอย่างเงี้ยมาผสมในอาหารปลาเนี่ยทำให้เม็ดเลือดขาวหรือ
ค่ะ
immune อ่ะ
ค่ะ
มันมากขึ้นอย่างที่เราฉีดวัคซีนไปเนี่ย
ค่ะ
immune มันเม็ดเลือดขาวทำการ ทำแบบยับยั้ง
ค่ะ
เรื่องโรคเงี้ยก็เลยไอตัวเนี้ยเป็นฟ้าทลายโจรขมิ้นชันเนี่ยมาช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวในตัวปลา
อืม
ทำให้ปลาลดโอกาสที่จะป่วยน้อยมาก
จะป่วยน้อยลงนะคะแล้วก็พยายามเน้นนะคะอาหารที่มันย่อยง่ายนะคะจะเป็นตัว
ตัวนี้ฮิต
เนี้ย
ถ้าในสี่สีอ่ะ
สำหรับอากาศ
ขายดีสุด
สวิงนะคะตัวเนี้ย
อันนี้ขายดีสุดเพราะว่า
ย่อยง่าย
ปรับผิวขาวย่อยง่าย
ย่อยง่ายนะคะสำหรับปลาที่โตนะคะปลาที่โตไม่จำเป็นต้องเร่งเยอะนะคะให้มันอ้วนให้มันโตไวเพราะมันโตแล้ว
ใช่ คือถ้าเราไม่ได้สายประกวดอ่ะไม่ต้องไปเร่งอัดจนคือการเร่งมากๆอ่ะอย่าลืมนะครับมันทำให้อวัยวะภายในอ่ะ ทำงานหนักมาก
อืม
เหมือนคนเราอ่ะลูกเรากินข้าวเช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
เราอยากให้ลูกโตเร็วอัด6 มื้อ 7 มื้อคือลูกมันกินได้ก็จริง
10 มื้อบางคน10มื้อแม้แต่ทามาสบะ10มื้อ
แต่ว่า แต่ภายในมันทำงานหนัก
อืม
อาจจะพอใจท่านในช่วงสั้นแต่ระยะยาวอ่ะภายในปลาเนี่ยมันจะอายุสั้นดีกว่า
ใช่ สุขภาพมันไม่ดี และตัวนี้นะคะสำหรับสีแดงนะคะสีแดงของเขาเนี่ยก็คือจะค่อยๆแดงนะคะจะทำให้ตัวขาวเนี่ยสีขาวของปลาเนี่ยจะไม่เหลืองนะคะก็ยังคงความขาวไว้อยู่
อันนี้เร่งสี รักษาขาว ไม่เหลือง ใช่ใช่เพราะบางทีเร่งสีเนี่ยมันเร่งทุกสี แดงก็เร่ง ขาวมันก็เร่งฉะนั้นพอกินเร่งสีแดงมันสวยจริงขาวมันจะเหลือง
ใช่ ใช่
ผมก็เลยพยายามปรับเร่งสีให้มันดูตรงกลางที่สุดอ่ะไม่แดงเร็วไปแล้วก็ไม่ทำให้ขาวเนี่ยมันเสียหายด้วย
ค่ะ ใช่เพราะว่างั้นบางทีถ้าเร่งเป็นพวก
ประมาณนี้
deep red อะไรพวกเนี้ยตัวสีขาวเนี่ยในปลาเนี่ยมันก็จะเหลืองจะเหลือง
แดงเร็วดีจริงแต่ว่ามันขาวขาวมันเสียหาย
และจริงๆแล้วมันจะทำให้ตับของปลาเนี่ยมันจะมีปัญหา
อันนี้เรื่องจริงครับเร่งสีที่มันใส่ แอตตาแทนซินมันทำให้ตับไตมีปัญหาได้ครับอันตรายเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ของพี่การนะคะจะใส่ตัวนี้ค่ะทุกสองอาทิตย์ใส่ทีนะคะ
หน้าฝนเหมาะมากตอนนี้ล้มหายตายจากกันหลายบ้านเหมือนกัน
ป้องกันป้องกัน
<laughs> ป่วยกันเยอะ
ป้องกันปลาป่วยก็คือสร้างภูมิคุ้มกันก็คือฆ่าเชื้อในน้ำนะคะ
พวกปรสิต ปิงใสหนอนสมอเห็บระฆังอะไรที่มากับฝนเนี่ยครับ
ค่ะทุกสองอาทิตย์ ค่ะ ต้นเดือนกับกลางเดือนพี่การก็จะใส่ตัวนี้
1 ซีซีพอไม่ป่วยก็ใส่แค่1 ซีซีน้อยมากครับ
1 ซีซีต่อน้ำ1 ตันของในบ่อนะคะ
ใช่ครับใส่ นิดเดียวเองครับ
ค่ะ
ผสมน้ำแล้วก็ใส่ครับ Healthy Plus อย่าลืมครับ
ใส่ทยอยค่อยๆใส่ผสมน้ำแล้วค่อยๆหยอดใส่นะคะ
ใช่
แค่นี้เองเราดูแลปลาเนี่ยดูแลไม่ยากแต่ถ้าใครอยากจะสนใจซื้อปลานะคะปรึกษาการทำบ่อปลานะคะก็วิธีการเลี้ยงก็ปรึกษาทางน็อตมหาชัยได้
ใช่ ได้ครับยินดีมาก
search เรื่องมหาชัยโค้ยนะคะ ตัวนี้ค่ะ
ก็ search หาคำว่ามหาชัยโค้ยครับ
อืมค่ะ
หรือน็อตมหาชัยอะไรนะติดต่อมาครับหรือว่าติดต่อทางผ่านพี่การก็ได้เพราะว่าสนิทกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คอยช่วยเหลือกันครับ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องปลาเรื่องอะไรบอกได้หมดครับตอนนี้
ใช่ปลาทองเขาก็รับรักษานะคะเขาก็ให้ความรู้ดีนะคะ
ปลาทองก็ คือยาเราอ่ะจริงๆแล้วอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าใช้กับปลาทองเท่าไหร่เพราะว่าบ่อปลาทองมันเล็ก
อ่า
แต่ลูกค้าปลาทองเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะเขามี skill ของเขาอ่ะพอเราบอกว่า1
ใช่
ซีซีต่อ1ตันเขาไปทอนเขาเอง
อ่า
ปลาเขาหายอ่ะ
ใช่
เอาเด
ปลาทองธรรมสบะของพี่การนะคะก็ใช้อาหารอัพเนี่ยแหละค่ะตัวเนี้ยค่ะ230เนี่ยค่ะเอารวมกับ
เห็นพี่การลงในกลุ่มโอ้โหคนถามเยอะนะ
มีแต่คนถามนะคะว่าใช้อาหารปลาอะไรเพราะมันโตเร็วมาก
ใช้อ่านปลาคาร์ฟ
ใช้อาหารปลาคาร์ฟแล้วก็เลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟนะคะ
<laughs> ใช่
แล้วปลาเนี่ยเราก็ซื้อปลาไม่แพงปลาแบบถูกๆมาเลี้ยง
ใช่เพราะจริงๆทางมาสบะเนี่ยเลี้ยงรวมปลาคาร์ฟได้นะ
ส่วน ใช่ พี่การก็คือเลือก ฟาร์มที่มันดีนะคะสายเลือดที่มันดีพี่การไม่ได้ซื้อแบบสวยๆมาเลย
ใช่
ให้มันมาสวยที่เราแต่เรารู้วิธีการเลือกว่าเราอยากจะใหญ่เราก็ต้องเลือกปลาที่มันเน้นโครงสร้างยาวก่อน
ถูก ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ยาวก่อนตอนแรกก็ถามน้องเขาว่าเราควรจะเลือกยาวหรือเลือกป้อมเราต้องศึกษาก่อนก่อนจะทำอะไรต้องศึกษาก่อน
อ่า ใช่ใช่ครับพยายามเรียนรู้ศึกษาเยอะเราเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสหรือเสียโอกาส
ใช
อย่าซื้อเพ่ราะว่าคนนี้บอกว่าดีคนนั้นบอกว่าดีเราต้องศึกษาด้วยตัวเราเองอ่า
อ่า หาข้อมูลก่อนหลายๆที่
ใช่เนี่ยสำคัญมาก
อย่างของพี่การก็จะถามน็อตถามคนนู้นคนนี้ถามหลายๆคนหาข้อมูลแล้วมาประมวลเหมือนกันเหมือนหุ้น
อ่า ใช่ ใช่ใช่
เหมือนการลงทุนเหมือนกันพี่การก็จะปรึกษาหลายๆคนดู
อ่
หาข้อมูลอ่านเยอะๆนะคะ แล้วก็เราก็มาคิดว่าเราควรจะทำยังไงนะคะ
อ่า
ก็พี่การกับน็อตมหาชัยก็ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการเลี้ยงปลานะคะ
ยินดีครับ
อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีกิจกรรมยามว่างนะคะ ไม่ต้องออกไปข้างนอก
ใช่
มาเจอเชื้อโควิด แล้วเอาเชื้อโควิดกลับมาในบ้านนะคะ
ใช่
ก็ work from home แล้วก็พยายามอยู่บ้านนะคะก็จะปลอดภัย
ผมเองก็โชคดีครับเพราะว่าเป็นเจ้าของฟาร์ม
ค่ะ
อยู่บ้านตลอด <laughs> ก็คอยระวังรู้ว่า
เออ ประกัน เราก็ดูแลให้น้องเขาทั้งครอบครัวทั้งครอบครัวนะคะ
อ๋อ ขอบคุณนะ แม่เมื่อภรรยาพิการคนเดียวเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> ตัวด้วย
เพราะฉะนั้นพวกประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุน้องเขาก็จะมี
มีหมด
อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ใช่
ใครสนใจปรึกษาเรื่องปลาคาร์ฟก็สนใจก็ปรึกษาได้นะคะน็อตมหาชัยนะคะ
ได้ ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ